สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาอยู่ในซีรีส์ Vlog ชุดใหม่กับการรื้อระบบไฟ ระบบโซล่าและระบบสมาร์ทโฮมภายในบ้านของผมกัน ในซีรีส์นี้จะเน้นเล่าเรื่องเป็นหลักแบบว่าวันนี้ต่ออะไรวันนี้ทำอะไรวันนี้ติดอะไรแบบนี้นะครับกับ 3 ระบบใหญ่ภายในบ้านของผม อย่างแรกก็คือระบบไฟ ไฟแสงสว่างเครื่องทำน้ำอุ่นแอร์อะไรพวกนี้นะครับคือบ้านผมว่ามันเก่าแล้วก็อยากจะรื้อทำระบบไฟใหม่ ให้มันแบบว่าทันสมัยแล้วก็ไม่บ้านไฟไหม้นะฮะต่อมาระบบที่ 2 ก็คือระบบโซลาร์เซลล์นะครับอันเนี้ยพอผมมองว่าเฮ้ยไหนๆเราจะทำระบบไฟเราต้องรื้อระบบไฟอยู่แล้วนะครับเราก็ติดโซลาร์เซลล์ไปทีเดียวกันเลยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนระบบที่ 3 ก็คือระบบสมาร์ทโฮมนะในหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นคลิปของผมแล้วถูกต้องไหมว่ามีระบบสมาร์ทโฮมในบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ในซีรีส์นี้ผมอยากจะรื้อทุกอย่าง set zero ใหม่ทำใหม่หมดเลยแบบว่าตั้งแต่เริ่มเลยกับการติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมในบ้านของผมเองนะแบบว่าให้เป็นแนวทางของใครที่แบบว่าอยากจะทำบ้านทำระบบสมาร์ทโฮมทำระบบไฟอะไรแบบนี้นะเป็นงาน DIY เป็นหลักนะครับคือไม่ได้แบบว่าทฤษฎีขนาดนั้นนะในซีรีส์นี้นะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่แบบว่าอยากจะเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเฮ้ยเราจะทำสมาร์ทโฮมทำอะไรในบ้านจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เอาบ้านผมได้แหละที่กำลังจะทำเนี่ยเป็นตัวอย่างไปเลยนะครับ ทีนี้ ใน EP แรกเรามาย้อนอดีตกันดีกว่านะครับว่าเดิมทีบ้านผมมันเป็นยังไงแล้วมันเปลี่ยนแปลงอัปเกรดอะไรจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่ผมจะรื้อระบบใหม่นะครับส่วนใครที่บอกว่ามีไอเดียฝากนิดนึงช่วยคิดชื่อซีรีส์นี้นิดนึงว่าจะใช้ชื่ออะไรดีนะพิมพ์ข้างล่างไว้ในคอมเมนต์นิดนึงที่แบบว่าสั้นๆเข้าใจง่ายคนมาดูแล้วเข้าใจเลยว่าในอันเนี้ยที่ผมจะทำก็คือรื้อระบบไฟทำระบบโซล่าแล้วก็ทำระบบสมาร์ทโฮมนะครับคือ 3 อย่างมันมารวมกันในโปรเจกต์เดียวนะครับโอเคเราอัดหน้าจอ iPad กันแป๊บหนึ่งนะครับกดอัดหน้าจอ iPad อัดเสียงด้วยโอเค แล้วก็วาดให้ดูกันดีกว่านะครับอธิบายน่าจะเห็นภาพได้ง่ายกว่านะครับเริ่มต้นประมาณปี 199 อะไรทั้งหลายนะครับ คือผมจำปีที่แน่นอนไม่ได้นะครับแต่จำได้ว่ามันใกล้เคียงกับอายุของผมนี่แหละปีนี้ผมอายุ26นะครับก็อายุบ้านผมก็ใกล้เคียงกับอายุผมนะครับ มีบ้านนะครับบ้านที่ผมอยู่นี่แหละนะครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับชั้นบนกับชั้นล่าง และยังไงต่อแล้วก็มีตู้คอน sumer ครับในยุคนั้นนะครับเป็นตู้คอน sumer ตู้ไฟตู้เบเกอร์ตู้คัตเอาท์แล้วแต่เราจะศรัทธาเรียกนะครับ มีตู้ตู้หนึ่ง มีอุปกรณ์ต่างๆมีแอร์ เครื่องใหญ่มากเลยเมื่อเทียบกับบ้าน <laughs> เป็นการวาดรูปที่สวยงามมากๆนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนั้นอ่ะพอช่างเขาติดตั้งเขาแบบว่าพ่วงเข้ากับสายเมนสายที่แบบเดินไฟเข้ามาในบ้านนะไม่ได้ต่อเข้าตู้คอน sumer นะครับโอเคช่วงปีนั้นก็อยู่มาเรื่อยๆนะตอนนั้นผมเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีเองนะผมก็ไม่มีความรู้อะไรเรื่องนี้ถูกต้องไหมก็ใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2008 2008 นะครับที่บ้าน renovate ใหม่ทำพื้นทำฝ้าทำนู่นทำนี่ใหม่รอบหนึ่งแล้วรอบนั้นอะทางบ้านเขาก็ทำระบบไฟแต่ผมก็ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเพราะตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะครับก็ทำระบบไฟใหม่บางส่วนนะครับก็เปลี่ยนจากไอ้พวกที่แบบว่ามันพ่วงๆอยู่แบบเนี้ยนะครับให้มาต่อเข้าตู้คอน sumer แทบทั้งหมดเลยแล้วก็ เพิ่มระบบสายดินมี ground แล้วเรียบร้อยนะปี 2008 ทีนี้ครับต่อมาปี 2016 ผมเรียนปวชจบ มันจะ1อะไรล่ะ2016 ผมเรียนปวชจบแล้วนะครับก็อยู่บ้านอยากจะทำรายการแบบจริงจังก็แบบว่าเอ้ยอยากทำห้องนึงเนี่ยให้มันเป็นแบบว่าห้องที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะเป็นแบบว่าถ่ายรายการทำนู่นทำนี่เก็บของทำอะไรนะครับช่างเขาก็ออกแบบให้ทุกอย่างผมยังไม่มีความรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นตอนนั้นก็ออกแบบให้ทำปลั๊กทำนู่นทำนี่ให้นะครับแล้วก็มาลื้อ <laughs> ด้วยตัวผมเองที่หลังนะแบบว่าอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ครับ ที่ช่างออกแบบใหม่มีตู้คอน sumer 1ตู้ เท่ากับบ้านผมอะมีตู้คอน sumer 2ตู้ตู้ไฟ2ตู้ก็คือตู้หนึ่งที่ใช้ทั้งบ้านกับอีกตู้หนึ่งที่อยู่เฉพาะในห้องนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นไอ้ตู้ที่มันอยู่ตรงหัวมุมตรงนั้นอะตรงน่าจะไม่เห็นมั้งกล้องน่าจะไม่เห็นนะครับมุมนั้นแหละมุมห้องนี้หมายถึงว่าใช้ไฟเฉพาะห้องนี้นะครับแล้วทีนี้ในห้องในบ้านของผมเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างนะพวกคอมพิวเตอร์พวกทีวีพวกอะไรพวกนี้มันก็จะมี UPS นะครับหรือว่าเครื่องสำรองไฟนั่นเอง ผมจะว่าไงดีเครื่องสำรองไฟนะครับแล้วก็มีคอมอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ เครื่องสำรองไฟเยอะมาก เครื่องสำรองไฟแบบว่าเต็มบ้านเลย 6-7 เครื่องนะครับคือแบบว่าบ้านผมมันไฟตกบ่อยในระดับหนึ่งอะไรระดับหนึ่งแบบเมื่อก่อนนะครับโอเคก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับช่วงประมาณปี 2020น้องโคมาพอดีนะครับ2020 ประมาณนั้นผมก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านยาวๆกำลังจะจบป.ตรีแล้วตอนนั้นนะครับ ทำระบบ smart home ครับเริ่มแบบว่าโดดเข้ามาในระบบ smart home แบบจริงจังครับเพราะว่าก่อนนั้นนะช่วงแบบ 2016 ถึง 2019 อ่ะช่วงนั้นอ่ะผมอยู่หอผมเรียนมหาลัยเนาะผมก็อยู่หอผมก็ทำที่หอมันยังไม่แบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นแต่ช่วงแบบ 2020 กลับมาอยู่บ้าน ก็อัปเกรดบ้านครับสบายใจแล้วครับเพราะว่าที่บ้านแบบมีสวิตช์มีนู่นมีนี่คือมันเป็นบ้านจริงๆแล้วเราก็ทำทุกอย่างได้นะครับเริ่มอัปเกรดระบบ smart home ก็มีแบบ สวิตช์ Wi-Fi สวิตช์นู่นนี่นะครับไฟ RGB สีสีอะไรพวกนี้นะครับมีเต็มไปหมดนะครับ แล้วหนึ่งอย่างที่ผมทำก็คือ วัดไฟบ้านครับอยากจะวัดไฟบ้านทีนี้แหละครับไอ้ตู้คอน sumer 2ตู้เนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหาสำหรับผมแล้วจะวัดในห้องนี้ก็ต้องทำชุดวัดไฟชุดหนึ่งจะวัดข้างล่างก็ต้องทำชุดวัดไฟชุดหนึ่งเพื่อแบบมันยุ่งยากไปหมดนี่แหละนี่คือเป็นที่มาของการแบบว่าอยากรื้อระบบไฟส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันเก่าแล้วครับสายไฟที่เดินในบ้านมันตั้งแต่ปี 2008 ถูกต้องไหมปีนี้ 2022 2018 19 20 21 22 14 ปีประมาณนั้นนะครับ มันก็นั่นแหละในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะรื้อใหม่ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าอยากทำโซล่าถามว่าทำไมมันถึงโซล่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนติดโซล่าหลายๆคนอยากลดค่าไฟอ่ะอันนั้นมันส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปถูกต้องไหมว่าในบ้านผมอะมันมี UPS หลายตัวมากๆ จนกระทั่งแบบว่า เปลี่ยนแบตทีก็เป็นหมื่นอะ UPS 7 ตัวเอาตีง่าย7ตัว เปลี่ยนแบตทีก็ นี่แบต Apple Pencil ก็จะหมด <laughs> เปลี่ยนแบตทีก็จะเป็นหมื่นถูกต้องไหมผมก็เลยมองว่า ไหนๆแล้วอะเราติดโซลาร์เซลล์อะเราหาระบบที่มีแบตเตอรี่ backup แล้วเราสามารถสำรองไฟอุปกรณ์ในบ้านของเรา ได้ด้วยทีเดียวเลย ก็เลยไปจบที่ระบบ Hybrid on Grid ไม่ดิ Hybrid off Grid ไม่เราไม่ได้ขายไฟกลับนะครับ <coughs> เราไปจบที่ Hybrid off Grid ยังไงนะครับ เรามาดูกันก่อน ระบบทั่วไปนะครับ อันนี้มีแผงโซล่านะครับ แล้วก็มี อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ต่อเข้ามาใช่ไหม แล้วก็มีแบบว่าแบตเตอรี่อ่ะ แบตเตอรี่เราวาดเป็นแบบว่าแบตไอคอนแบตรถยนต์ดีกว่า เราน่าจะเห็นชัดกว่า มีแบตเตอรี่ อันนี้ก็โหลด อันนี้คือ off grid อยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือมีแบบว่ามีโซล่าเข้ามา เข้าอินเวอร์เตอร์ ลงชาร์จลงแบตมีออกโหลดอะไรแบบนี้ อันนี้คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ไอ้ hybrid off grid ของผมเนี่ย มันหมายความว่ามันมีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามาครับ ไฟบ้าน ผมเขียนไฟบ้านดีกว่า ไฟบ้านนะครับ คือช่วงที่มีแดดเนี่ย ช่วงที่มีแดด โอเค โซล่าก็จ่ายไฟให้อุปกรณ์ในบ้านเราชาร์จลงแบตของเราอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ กลางคืนก็เอาโอเค ใช้ไฟจากแบตนะครับ แต่พอแบบว่าไฟโซล่าหมด ไฟแบตหมด ผมก็ใช้ไฟบ้านนี่แหละ จ่ายให้โหลดนะครับ อารมณ์ประมาณว่ามันเป็น UPS ที่สำรองทั้งบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอเดียเนี้ย ไอเดียของผมเนี่ย มันจะสำเร็จจริงไหมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นงาน DIY ที่บอกว่าออกแบบเองทำเองอะไรประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่บางอย่างก็ถ้าที่เราทำไม่ได้จริงก็อาจจะจ้างช่างจ้างอะไรแบบนี้นะ แต่หลักๆก็คือทำเองนะครับ อ่ะ นั่นแหละนะครับ ผมก็เลยจบที่ Hybrid Off Grid นะครับ เราไม่ได้ขายไฟ เราไม่ได้แบบว่าย้อนกลับไปนะครับ เรายังแบบว่า เดี๋ยวเรายังแบบอยู่ในมุมที่แบบว่าใช้ในบ้านตัวเองก่อนนะครับ ทีเนี้ยเจ้าตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ มันก็มีพิกัดที่จำกัดอยู่ถูกต้องไหมมันมีแค่ 5 กิโลวัตต์กี่กิโลวัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับ ซื้อยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งแพงแบตก็ต้องยิ่งใหญ่ด้วยอะไรแบบนี้นะผมก็เลยทำเป็นแบบสิ่งที่เรียกว่า แบ่ง <laughs> จะเรียกว่าไงแบ่ง หมายความว่าอุปกรณ์ต่างๆที่กินไฟไม่เยอะ อุปกรณ์เดิมๆที่ผมใช้ UPS อยู่แล้ว พวกคอมพิวเตอร์ พวกทีวี พวกไฟแสงสว่าง แอร์อินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้ผมก็จะมาต่อจากระบบโซล่านี้ แต่อุปกรณ์อื่นๆที่มันแบบว่าทั่วไป อย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ธรรมดา หรือว่าแบบว่าเครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ผมก็จะใช้ระบบไฟบ้านปกติเลย เท่ากับตอนนี้ ตู้ไฟ 2 ตู้ผมกลับมาแล้ว แต่มันจะกลายเป็นว่าแยกจากชั้นบนชั้นล่าง กลายเป็นว่าตู้ไฟปกติกับตู้ไฟโซล่านะครับโอเค แล้วทีเนี้ยผมก็จะย้ายตู้ไฟ 2 ตู้เนี้ยไปไว้ด้วยกันให้มันวัดง่ายๆกว่าเดิมนะครับนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำในซีรีส์นี้นะครับอ๋อสุดท้าย smart home นะ smart home ก็ไม่มีอะไรมากครับ ระบบเดิม Home Assistant เหมือนเดิม แค่เริ่มใหม่แล้วเดี๋ยวทำให้ทุกคนดูว่า เอ้ย มันทำยังไงบ้าง เอาแบบตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ set up Home Assistant เลยติดสวิตช์ flash firmware ทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับ EP แรกของซีรีส์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายวิดีโอครับและอันนี้คือ iPad 10.5 นิ้วนะครับ ใช่ผมสามารถถือมือเดียวได้นะครับ หลายๆคนชอบถามว่า iPad อะไรนะครับ อันนี้คือ iPad 10.5 นิ้วนะครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ